นุสบากว่าจะได้แต่งงานค่ะ พยายามชนะใจแม่สามีสำหรับอดีตนางงามชื่อดังอย่างนุชนุสบา เป็นนักแสดงมากฝีมือที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานค่ะ มีผลงานมากมาย และเป็นขวัญใจของแฟนละครหลายต่อหลายคน โดยเจ้าตัวนั้นก็ใช้ชีวิตคู่กับสามีอย่างบีพุทธิพงษ์มานานหลาย ยี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ มีอีกหนึ่งคู่นะคะที่วันนี้ทางทีมงานเลยไม่พลาดจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของเขาให้เพิ่มมากขึ้น สำหรับครอบครัวของเขานั้นนะคะ ก็มีบุตรชายที่น่ารักด้วยกันสองคนค่ะ ทั้งคู่ต้องผ่านเรื่องราวมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางผู้ใหญ่ ทางด้านของคุณแม่ ซึ่งเป็นคุณแม่ยาย เป็นคนที่ห่วงบุตรสาวมากๆ ทางด้านคุณแม่สามีเองก็ห่วงบุตรชายเหมือนกัน แต่โชคดีที่ทั้งสองครอบครัวเนี่ยมีฐานะและมีท่านี้ รวมถึงมีฐานะหน้าที่การงานที่มั่นคงเหมือนกัน และเจ้านายของฝ่ายชายเป็นเพื่อนสนิทกับคุณแม่ของฝ่ายหญิง ทุกอย่างก็เลยดูง่ายขึ้น เพราะว่าคอยเป็นฝ่ายช่วยพูดให้กับฝ่ายนั้นตลอด แต่ที่ยากที่สุดก็คือคุณแม่ทางด้านสามีค่ะ ซึ่งเป็นคนที่ต้องดูรายละเอียดเยอะ ไม่ว่าจะเป็นฐานะหรือนิสัยใจคอ ฝ่ายชายตัดสินใจให้คุณแม่ของทั้งคู่ไปเที่ยวที่ต่างประเทศด้วยกันนานกว่าสองสัปดาห์ ซึ่งพอได้ใช้เวลาร่วมกันและพูดคุยกันก็เข้ากันได้ดี ทำให้ทั้งคู่มีงานวิวาห์ทางด้านของนักแสดงหญิงยังเล่าต่อว่าตั้งแต่ใช้ชีวิตคู่มาฝ่ายชายเองนั้นก็เสมอต้นเสมอปลายดีมากๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ